สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วมาในคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวปืนลูกซองนะครับ ลูกซองตัวนี้นะครับ Sea of Star นะครับผมแต่ว่ารีวิวในวันนี้ผมก็จะมาเล่นในโหมด PVE นะครับ อย่างเฟียตำนานนะครับผมคิดไว้แล้วนะครับ โอเค แล้วปืนลูกซองตัวนี้เอามาจากไหน นะครับผมก็ได้จากชิ้นส่วนตัวนี้ครับผม ชิ้นส่วนสงกรานต์ Festival นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับผมรับเข้ามานะครับ นี่ ก็ต้องหลอมเอานะครับ หลอมเอาทั้งหมด 1,100 ชิ้นนะครับ จะได้เป็นลูกซอง 8 ดาวถาวรนะครับ ก็คือ ลูกซองที่ผมถืออยู่นะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ โอเค แล้วถามว่าไอชิ้นส่วนตัวนี้เอามาจากไหนนะครับ ก็มีกิจกรรม login สะสมภายในเกมนะครับ แล้วก็ภารกิจรายวัน ก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมออนไลน์นะครับ แล้วดูตรงไหนล่ะ ก็ ตรงนี้ก่อนเลย นี่เลยครับผมตรงอีเวนต์นะครับปุ่มนี้ จากนั้นก็มาดูที่ กิจกรรมสัปดาห์ครับผม แล้วก็มาที่ Login Gift นะครับ นี่แล้วก็ดูเลยนะครับ มันมีทั้งหมด 28 วันนะครับ เนี่ย ก็สะสมไปเรื่อยครับเนี่ยเห็นป่ะมันได้ 50 ชิ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ในส่วนของออนไลน์นะครับ แต่ว่า มันไม่มีนะครับ แม่งไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะออนไลน์ 20,000 นาทีหน้าเว็บหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับผม โอเค น่าจะอยู่ในนั้นแหละ แล้วก็ภารกิจรายวันครับผม ภารกิจรายวันอยู่ตรงนี้นะครับ มาตรงที่ภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นหัวข้อ ประจำวันนะครับ แล้วก็หาดูนะครับว่าอันไหนมันใช่นะครับหาดูหาดู อ๋อไม่ใช่ อยู่นี่อยู่นี่นี่ต้องทำนี่นี่อันนี้ครับผม นี่รับ login เนี่ยรับให้หมดเลยครับผม อันสีเขียวนะ หรืออันไหนก็ได้ที่มันมีคำว่า สงกรานต์ Festival นะครับโผล่มาก็คือชิ้นส่วนเองนะครับ ก็รับรับรับแล้วก็ทำเก็บสะสมเอานะครับ จนครบ 1,100 ชิ้นนะครับ แล้วก็หลอมออกมาเป็นลูกซองตัวนี้นะครับ กลับมาที่เกมของเรากันต่อนะครับผม นี่นะครับ ปืนลูกซอง Sea of Star 8 ดาว ถาวรนะครับผม แต่ว่าที่ผมมีตอนนี้เป็นวันนะครับผม โอเค มันเป็นลูกซองที่แบบว่าใสๆนะครับ เป็นสีแบบราศีอะไรประมาณนั้นนะครับ สามารถมองทะลุได้นะครับ แต่ว่า มันมองทะลุได้ไม่ดีหรอก แต่ก็รู้อะว่ามองทะลุได้เพราะว่ามันใสนะครับผม คลิกซ้ายยิงนะครับ มันคล้ายๆกับปืนลูกซองออก2รูอะไรประมาณนั้นนะครับ พวก double barrel เปลี่ยนกระสุนละ เปลี่ยนกระสุนเหมือนพวก ปืน Legendary Cannon อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ยิง damage ก็ประมาณนี้ ยิงมีแรงดีดนะครับ แล้วก็แม็กกระสุนสำรองคือมีจำกัดนะครับ คลิกขวาทำอะไรไม่ได้ มีดีอยู่แค่นี้เหรอ เออลืมไปว่ามันเป็นลูกซองแบบเก็บชิ้นส่วนหลอมเอาฟรีนะครับผม มันไม่ใช่ปืนเติมเว้ย โอเคปะยิงเลยครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่า bug อะไรดี ระหว่างระเบิด JD กับ ปืนลูกซอง นี่ลองยิงดูนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 60 นะครับ ก็แรงอยู่นะแรงใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรมากหรอก โอเค ยิงไป เดี๋ยวคงต้อง bug แล้วแหละ bug ระเบิดเจดี ยิงแตกไปเปลี่ยนลูกแป๊บ ได้อยู่ครับพอได้อยู่ ถ้าเล่นด่านเฟียหรือด่านพวกประตูผีได้อยู่แล้วด่านใหม่ๆไม่น่า work เดี๋ยวผมไปเอามีดมาดีกว่า เอาเป็นมีดหมุนแล้วกันมีดหมุน work สุดแล้วแม่งโคตรแรง เดี๋ยวผม bug ระเบิดเจดีเลยแล้วกันนะครับ bug เลย เดี๋ยวปาระเบิดเรียกบอสออกมาก่อน บอสจงออกมาครับ ออกมาให้หมด โอเค bug ระเบิดติดไหมติดอยู่แล้วระดับนี้ โอเค ปาลงล่างเลยครับผม ลุยเลยลุยเลย มีดหมุนมาแล้วโคตรชอบเลยมีดนี้แม่งมุมมอง3ไปยิงเลยครับผม มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากหรอก เอาจริงๆนะ แต่ว่ามีสะสมไว้ในตัวก็ดีพวกปืนสายฟรีเนี่ย ไปยิงเลยครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่ะ แม่งมากันละ โอ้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 อย่าเข้าใกล้เยอะอย่าเข้าใกล้มาก ผมต้องถอยครับผมต้องถอย เห็นลูกแป๊บ แค่ปืนลูกซองตัวนี้ลงเฟียคนเดียวก็ผ่านละนะครับบอกเลย ใครที่แบบว่าเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะผมแนะนำเลยต้องหาละไอ้ปืนลูกซองตัวเนี้ย ต้องมีสะสมไว้แล้ว ที่จริงมันมีหลอมอย่างอื่นด้วยนะแต่ว่า ไฮไลท์คลิปเนี้ยเอาปืนลูกซองนี้แหละนะครับของอย่างอื่นช่างมันไม่สนใจ ไปยิงเลย เยอะจัดมอนพวกนี้ ใช้มีดก็กลัวว่าจะจบไวไป งั้นเอาปืนเนี่ยยิง ไหนๆก็ได้ปืนมาละ ไป บอสออกมาแล้วมาดิวะ เรียงตัวเลย เสียดายว่ะแม่งยิงไม่ทะลุ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวสักคูณ20อ่ะน่าจะเม็ดละ100ได้อยู่ แต่ตอนนี้คือโดนล้อมชิบหาย ออกมาได้ละ เดี๋ยวเคลียร์พวกมอนเล็กๆก่อนแม่งเกะกะชิบหายเลย ยิงเฮ้ย เฮ้ยพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วถอยก่อน แล้วคือ skill น้ำแข็งไม่ทำงานเลยเหรอ skill น้ำแข็งไม่ทำงานเลยไม่ล็อกเลยล็อกแต่ตัวเล็กๆเฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย โอ้มาไวมาก ยิงเลย ปืนลูกซองมันดีดแบบนี้อ่ะมึนกันไหม ผมก็เริ่มมึนๆว่ะแต่ว่านิดหน่อย ไม่อะไรมาก ไปยิงไปเลยผ่านไปเรื่อยๆโอเคสวย มา รอบนี้ก็เป็นมังกรมังกรหัวเดียวนะครับไม่ใช่มังกรสองหัว มาดิวะ ยิงเลย เอาบอสแม่งก่อนเลยบอส skill แม่งเยอะจัดโอ้ยหลังแดงมาก็มาดิก็มาดิเฮ้ยติดอะไร ต้องเคลียร์มอนแล้ววะมอนแม่งเยอะจัด นี่ก่อนเลย หลังแดงต้องยิงตรงหัวนะครับโอ้ยใจแอนมา นี่ก่อนเลยอย่างนี้ก่อนเลย ถอยแป๊บ ต้องดูหลอดเลือดด้วยนะครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ยเฮ้ยมาแล้วขยันมาเหลือเกิน เฮ้ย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 ติดมุมติดมุมเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย เกือบตายแล้ว หมดช้าจังวะเออล็อกดิล็อกดิ เปลี่ยนลูกแป๊บ เฮ้ยแล้วไปยืนค้างอะไรกันตรงนั้นอะเฮ้ยดีเลยได้ยิงหลังแดงโอเค ยิงครับยิงครับโอ้เสียดายว่ะปืนแม่งยิงช้าไปหน่อยขอแบบยิงเร็วไม่ได้เหรอ ถ้ายิงเร็วนี่แจ๋วเลย มันเหมือนปืน Legendary Cannon รุ่นอัปเกรดอะจริงๆนะ มาครับยิงเลยครับผม damage ตอนนี้อยู่ที่90นะครับ93นะครับ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งแรงนะครับโอ้เข้าใกล้สุดนี่คือ98เลยนะ เดี๋ยวปาเป็นระเบิด JD เลยแล้วกัน แรงๆเลยคูณ2 damage แม่งเกือบ200อะดูดิเฮ้ยแรงจริง เอาสักพลังโจมตีคูณ20เลยกันปาแล้วก็ยิงไปเรื่อยเลย เดี๋ยวรอรอบ Fear of Death อะ จุดใจแน่นอนเฮ้ยโอ้โหผมหลบได้ไงวะหลบ skill น้ำแข็งได้ไงวะ สงสัยวิ่งไวจัด ไปเลยเว้ยยิงต่อครับผม คูณ20จะถึงให้กูปะเนี่ย เฮ้ยโดนล็อกชิบหาย ติด slow เลยปาระเบิดไปยิงต่อ ยิงต่อเลยครับผมมารอบนี้แหละมันจะปล่อย Fear of Death เอาไปยิงมัมมี่จะได้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยปืนลูกซองตัวนี้ ไปยิงต่อครับผม เฮ้ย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 หลบหลบหลบโอ้โดนล็อกโดนล็อก โอ้ย Fear of Death ออกมา ปาระเบิดไปเลย ปล่อยมาปล่อยมามาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงเข้าไปเลย เข้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่แรงจัดดู โหจัดแรงจัดเลยเฮ้ยหลบทันปะ เฮ้ยทันดิเออนั่นแหละโอเค ยิงปกติละ ยิงปกติเลยครับผม ปึ๊บหลบได้ว่ะ ปล่อยลูกน้องมาแล้ว ก็มาดิ เดี๋ยว เคลียร์ข้างบนกันเลยน้อยดิ เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังมาจากไหนวะ โอ้ยเกือบตายเมื่อกี้ ยิงเลยครับผมเอาลูกหมด หมดอะไรตอนนี้ โอ้ยโดนล็อกอีกแล้วโดนล็อกอีกแล้ว โดนล็อกช่วยด้วย มาปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาเยอะๆเลย ไม่หวั่นไม่หวั่น มา โดนบอสป่ะวะ damage ไม่โดนหรอก โอเคเดี๋ยวใจแอนยิงเลย ลูกซองแรงจัดยิงเน้นๆ ปล่อยมาอีกแล้วขยันปล่อยเหลือเกิน เดี๋ยวนะยืนประมาณไหนดีประมาณนี้แล้วกันหมุนแถวๆนี้แหละ หลังแดงโดนไหมโดนโอเค เฮ้ยหมดเลยเหรอ ไวไปปะ ไปยิงเลย นี่แหละประโยชน์ของมีดหมุนนะครับมันไม่ได้หมุนแค่รอบๆแต่ว่าเปลวไฟอ่ะมันไปได้ไกล ไกลแบบไกลจริง มา มาเยอะมาเยอะ หมดไหมหมดไม่หมด หมดว่ะ <laughs> ไวจัด ยิงต่อเลยยิงต่อเลยแม่งปล่อยมาอีกแน่ Fear of Death ก็ได้นะ ตายตายโหไม่ตายอีก ปั่นต่อปั่นต่อ ยืนปั่นเลยครับผม เฮ้ยเข้าไปข้างในเลยแล้วกัน ไปลุยเลยเอาให้ตายเลยโอเคแตกครับผมจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทั้งหมดของปืนลูกซองก็อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับผมรู้สึกว่าแผ่นเนี้ยปืนลูกซองแม่งมาเยอะ ประมาณ3กระบอกได้นะครับมี 8.5 8 ดาวเติม 3,500 แล้วก็8ดาวฟรีอันนี้นะครับ3กระบอกโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ